สู้ไหมครับ นะครับ
โอ้ยนี่ดิ
เราได้ออกแบบ นะครับ ผังที่เราจะปลูกพืชผัก โมเดล30 ตารางวา โดยวิธีเกษตรธรรมชาติแล้ว เห็นรูปแบบแล้วใช่ไหมครับ
แล้ว
เห็นไหมตรงนี้ก็จะเป็นทางเดิน ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดิน เดินมานี่ ก็อ้อมไปนี่
เลี้ยวซ้าย
ไปทางนี้ก็เลี้ยวขวา เราก็จะได้ แปลง
แเป็นรูปให้หน่อย
แปลง แล้วก็แปลงริม แปลงริมเราก็จะปลูกพืชผักกับล็อกละ1 ชนิดใช่ไหม ผักสวนครัว นะครับ ตรงกลางนี้เราก็จะปลูกพืชตามฤดูกาลแล้วแต่นะครับ แปลงยาว แปลงยาวนี้ก็อาจจะปลูกหลาย ๆ อย่างก็ได้ นะครับ อย่างละ3 เม็ดก็ได้อย่างละ4
เทียบเข้าไหม
เม็ดก็ได้
ไปใส่ให้
นะครับ นี่เวลาเราจะปลูกพืชผัก
ได้ไหม
นะครับ ตรงที่เป็นแปลงเนี่ย ต่อไปห้ามเหยียบ อ๋อมีทางเดินแล้วก็เดินทางเดินอย่างเดียว นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูแล้วเนี่ย ถ้าเราปลูกพืชผัก เห็นไหม ไปได้แค่นี้เอง10 เซน
ไม่เท่าไหร่
เพราะฉะนั้น
เดี๋ยวเราเอาดินขึ้นก็ดีแล้ว
ก็บอกแล้วหลักการคือดินต้องไม่
แข็ง
ใช่ไหม
แต่เจ้าของต้องแข็ง
เพราะฉะนั้น ไอ้ตรงที่เราจะปลูกผักเนี่ย ตรงที่เราจะปลูกผักนะครับ ตรงที่เราจะปลูกผักเนาะ นะ
โอ้ยถ้าอย่างนี้
คืออันเนี้ยมันไม่ใช่จอบขุด ถ้าจอบขุดมันจะยาว ถ้าเราเอาจอบขุดมันก็หนึ่งหน้าจอบนะ ลึกลึกนิดอย่างเงี้ย แต่แสดงว่าตอนเนี้ยถ้าเราใช้จอบนี้ เราจะขุดยังไงให้ได้สองหน้าจอบ ลงไปอีก ลงไปอีก
โอ้ยถ้าอย่างนั้นได้แปลงเดียวจบเลย
ลงไปอีก นี่ไงคือหลักการเนี่ย
นี่คือหลักการครับครับ
ถ้าใครทำไม่ได้ก็คือปลูกพืชได้แค่นั้นอ่ะก็แล้วแต่ เห็นไหม แต่ถ้าเราจะปลูกให้มันได้ ก็บอกแล้วว่ารากมันต้องไปได้อ่ะ นะ
รากสำคัญที่สุด
เพราะฉะนั้นถ้าจอบตัวนี้มันลำบาก
นี่คือแปลงเก่าเขาไม่ได้
เราก็ใช้อีเตอร์ผมบอกว่าต้องอีเตอร์ ถ้าอีเตอร์เนี่ยมันก็จะขุดข้างล่างอ่ะงัดให้มันขึ้นอ่ะเหมือนถ้าเราใช้แทรกเตอร์ก็คือไถดินดานเนาะ นะ เพราะฉะนั้น เมื่อเรารู้พื้นฐานดินอย่างเงี้ย
เฮ้ยกว่ารถไฟ
แน่นอนรากมันไปไม่ได้ใช่ไหม
รถไฟน้อยรถไฟ ประกาศมาลาก เขาได้แล้วเจ้าเหรอ
มันก็ไม่เกี่ยวกับรากอย่างเดียว มันเกี่ยวกับระบบการหมุนเวียนระบายน้ำระบายอากาศด้วย ถึงแม้รากอากาศจะสั้น
เฮ้ยตะขาบตะขาบ
ปล่อยแล้ว
มันจะล่องจะบาวไม้หน่อยตี
เอ๊ะมันน่าจะเข้าข้างในนี้
เพราะฉะนั้น พื้นฐานนะถ้าเราทำครั้งแรกได้นะต่อไปมันไม่ต้องทำ พื้นฐานครั้งแรกอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราต้องการความยั่งยืนหนึ่ง บอกแล้วว่าเราถ้าเราต้องการเร็วนะ เราก็ขุดว่าร่องเนี่ยแหวกเลย เห็นไหมข้างล่างแข็งเป๊กอ่ะแสดงว่าเอาดินอ่ะมาใส่เนี่ย
ดินใส่
เห็นไหม
ข้างล่างก็เหมือนกันเนี่ยข้างล่างดินเหนียวเป๊ะ
เนี่ย เนี่ย เห็นไหม ปลูกผักมันถึงไม่ได้ดีไงก็แค่นั้นเอง
ดินถม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเราจะทำให้เป็นแหล่งอาหารน่ะ
แหวกออก
แบกออก
ดินที่หมักมาใส่
ก็ขุดเลย
แม่นไปรถหกล้อดินมาใส่ด้วย
เนี่ยมันประเภทนะ ใช้วิธีการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไง คือเอาดินน่ะมาถม แล้วก็ปลูกพืชผัก ซึ่งพื้นฐานน่ะมันไม่ได้
ไม่ได้
เพราะฉะนั้นถ้าเราแหวกอย่างนี้แล้วเนี่ย เห็นไหม เนี่ยเราต้องอีเตอร์
อย่างนี้ละมือแตกแน่นอน
เพราะฉะนั้น ถ้าเราจะปลูกให้ได้ดีเลย ก็ต้องเนี่ยต้องใช้อ่ะ ต้องขุดให้ได้อ่ะ แต่ถ้ามันเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ใช่ไหมมันก็แทรกเตอร์ที่อาจารย์ผอ.เขาแนะนำใช่ไหม ถ่ายดินดาน
โผล่กลับหน้าดินเลย
มันก็ข้างล่างมันก็แตกไง
ก็ระเบิดสองเที่ยว
แต่
ใช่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 
แต่รถไถสมัยนี้เขามีไอตัวระเบิดดินนะ
ก็ใช่ แต่ว่าภาวะอย่างเงี้ยรถมันเข้าไม่ได้แล้ว
เอออย่างนี้ไม่ได้
พอเข้าไม่ได้เราก็ต้องใช้นี่แหละ
แค่สาธิตพออย่างเงี้ย
พื้นที่ส่วนใหญ่ไม่มีมุ้ง
แค่สาธิต
ไม่ว่าทำจริงเลยทำจริงเลย
ถ้าเราอยากจะให้มันเป็นต้นแบบ อยากให้มันเป็นแหล่งที่เป็นตัวอย่างที่จะคนจะปลูกผักพืชผักไว้กินได้ ใช่ไหมเราก็ค่อยๆทำไป ก็ต้องใช้วิธีนี้ขุด แล้วก็เอาหญ้าเนี่ยมาฝังเลย เอาหญ้าเนี่ยฝังเลย
ฟางก็ได้
ฟางก็ได้ จะเอาแบบนั้นไหม
มันจะไหวไหมนะ
ฮะ
ดินถมแน่นตึกเลยนะ
ก็ถึงบอกว่าบางทีน่ะมันก็ต้องถ้าเราจะทำให้ดีอ่ะพื้นฐานก็ต้องได้ใช่ไหม
ธรรมดา
เหมือนเราสร้างบ้านอ่ะ ถ้าเราไม่ทำฐานให้มันดีอ่ะเป็นไงก็ล้ม
นี่ไม่ใช่ดินนี่ไม่ใช่ดินเก่านะดินถมดินถม
นี่มันปฏิบัติไม่ไหวดูแล้ว
ฮะ
โอ้โห
งั้นก็เอาหญ้าเอาฟางฝังเลย
เอาฟางสับเลย
ง่าย
ขุดอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า
เอาฟางใส่
ง่ายๆ
เพื่อให้มันย่อย แล้วก็ต่อไปนะ
จะได้
เราก็ใช้พืชรากยาว มาปลูกก่อน นะไม่ว่าจะถั่วใบแฮะไม่ว่าจะพืชตระกูลถั่วหรือหญ้าแฝก ปลูกให้มันทลายดินดานให้ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าช่วงนี้ปลูกแล้วมันได้ผลไม่ดี
โอ้ถ้าอยู่
ถ้าเราไม่ทำนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
ถ้าเราไม่ทำนะก็ต้องยอมรับนะครับจะมีว่าเอ้ยเกษตรธรรมชาติทำไมไม่โตน่ะ ถ้าจะให้มันโตก็บอกแล้วว่ารากมันต้องไปหากินให้ได้ เข้าใจไหม เพราะนั้นถ้าเราจะปลูกให้ได้อาหารกินอ่ะเป้าหมายเราอยู่ตรงนั้นใช่ไหมล่ะ ถ้าเราจะใช้ระยะยาวก็อย่างที่บอกเนาะขุด แล้วก็เอาหญ้าเอาฟางใส่ระยะหนึ่งเนาะ แต่ว่ามันจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆแต่เราปลูกผักก็ได้ตามสภาพดิน <laughs> เขาเรียกว่าตามสภาพดิน
ครับครับ
เนาะ คิดว่าไงครับ
เอางี้เอาไงดี แต่เพื่อน
ใช้วิธีเอาหญ้าเอานี่ใส่ก่อน
ครับ
จะขุด
ให้เป็นร่องอย่างนี้
ขุดเป็นร่องอย่างนี้ก่อน แล้วเอาหญ้าเอาฟางใส่แล้วดินกบ
ครับ
เอาพันนี้ก่อนนะ เพราะนั้นมันก็จะได้ประมาณนี้ก่อนนะ
ประมาณนี้ก่อน
ขอบหนึ่งขอบสองแล้วค่อยๆดีขึ้น นะ
ครับผม